มีผู้ชายผูกเชือกรองเท้าให้
พอขอเพลงกันนิกา
นะ
วันนี้เพลงยังไม่ได้ขึ้นเลยนะคะ ยังไม่ได้ร้องตามเลยนะคะ
ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณครับให้แหวนพี่หนึ่งวงครับ ขอบคุณครับ
ไม่เยอะสิคะไม่เยอะนะคะ
ครับ แม่จะไปไหนนะถ่ายหนัง
ไม่เยอะนะคะ
ไปถ่ายหนังเรื่องอะไรเนี่ย
วันนี้เป็นงานเป็นการนะคะท่านผู้บริหารห้างเยอะแยะเลยนะคะ
บขส VIP 113 ชื่อยาวไปนะเนี่ย
ให้ได้เท่าที่ได้นะคะบอกก่อนนะคะในไลฟ์นะคะส่งโน้ตเพลงให้แล้วนะคะแต่จะร้องหรือไม่ร้องไม่ทราบนะคะเพราะว่าผู้บริหารที่ชอบน้อง
บขสม VIP ด้วยนะขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ
เยอะมากนะคะเอาอีกแล้วเห็นไหม
มา เขินมากชีวิตนี้ไม่เคยมีผู้ชายผูกเชือกรองเท้าให้ ขอบคุณครับได้ครับได้ครับเชิญครับ
เอาแหวนอีก 500แม่จะได้ออกอีกรอบนึง
ผูกเองสิครับ นี่เดี๋ยวมาถามคำถามเธอนะ
ป้าจะไปขอเพลงป้าจะไปขอเพลง
ไม่ยังไง โอเคครับ
เดี๋ยวปิดการแจ้งเตือนแป๊บหนึ่งแม่งคุยกันไม่หยุดเลยไลน์กลุ่มหนู ขอให้หน่อยหงอยค่ะพอรีบกลับมาไม่ต้องหงอยค่ะ
มาเท่าไหร่ก็รอแบ็ค อยู่นี่แบ็ค เปลี่ยนบ้างสิ
อะไรอ่ะกุหลาบ
ยังไม่เล่าไปลองงานปิดเห็นกันแค่นี้มีคนเยอะอายเขา
เออก็ว่ากุหลาบใครไม่มาสักที
เดินเข้าเรา
เข้ามางี้ลูกเข้ามางี้เลยมาเนี่ยเข้างี้ออกงี้
นะ ใครถามว่าเอ้ย มีคนถามว่าทำไมป้าคนนี้จับมือนานจังเลยเนี่ยเป็นป้าผู้เกิดเกล้าผมเองนะคนนี้
ป้าบังเกิดเกล้า ไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ขอบคุณครับ ร้องเลยได้ไหมยังไม่จบเพลงเร็ว
ยังไม่จบเพลงเร็วยังไม่ร้องนะคะ
สงสารแม่เถอะ นานๆออกใช่ไหม
รอก่อนนะคะ
เธอสั่งให้รอ
นี่คนพิเศษขอไง
รอ ยังมีจุดหมาย พอยังอีกข้อหนึ่งและไม่มีใคร ทำให้
อีตอนไปบ้านก็ไม่ให้ร้องนะ
เธอเปลี่ยนไปแน่นอนอีกนิดนึง
เนี่ยชอบมาสร้างตัวตนในงานแบบเนี้ย
มีปมกับเพลงนี้ไหมถามจริงไม่มีโอเค
อยากมีตัวตนไงเห็นไหมเนี่ย
ถึงจะ
ฟังก็บ่อยนะทำไมร้องผิดล่ะป้า
ถึงแดดลมร้อนเพียงจะรักกัน
เอาป้ากลับบ้านเลย
นานเท่าไรก็รอ หอมแก้มทีหนึ่ง หอมแก้มทีหนึ่งนี่หอมได้นะเพราะเป็นป้ามันเกิดเกล้าผมเอง
เฮ้ย
เลี้ยงมาแต่อ้อนแต่ออก มีคนฝากมาให้
ป้าอย่าเยอะนะป้า
ขอบคุณครับโอ้โห
เนี่ย อันนาทำปากเบี้ยว
ขอบคุณครับ
ดูอันนา ดูหลานคุณนั่งเนี่ย
เขาเปิดเปิดไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงให้นะ คุณอ้อยฝากว่า
งานหน้าไปคนเดียวเลยตีคนอื่นเขาไม่ไปแล้ว
ขออีกทีพูด รักจงรอใครฝากมา
รัก แม่อ้อย
แม่อ้อยฝากมา ทำไมเดี๋ยวไม่ไหวใช่ไหม
พอแม่อ้อยเดินไม่ไหวใช่ไหม
โอเคโอเค
หลบกล้องกันหน่อยลูก แม่อ้อยให้ติ๊บเลยแม่อ้อย 500รักจงรอให้นาเดียนะไม่ใช่ให้ไรอัน
เพลงจัดมาเลยจ้ะนี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เขาให้มา10,000แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พอให้มา10,000 เดี๋ยวเอาที่ผอได้ป่ะ500ที่ผอ น้องหลินปิงนะคะ คือคนนี้นะคะ
ฉันรักเธอเฝ้าเธอเฝ้าฝันนะเธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเธอ
จ้า
ขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหม มี ID ไลน์พอได้ไหม ดวงใจไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ว่าดวงใจที่เป็นของเธอ มันเบลอเบลอว่ารักแท้ แบบว่ารักเธอ แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจอย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมหยุดสักนิดอยากคิดถึงผมนะคุณฟังผม ผมขอขอบเตียงครับ ขอบตาครับขอบคุณครับ ถูกแล้ว
อุ๊ยค่าข้าวต้มมัดนิ่งนะคะทุกคนนิ่งเหมือนเพลงเลย
อยู่คนเดียวแล้วมันฟุ้งซ่านมีเธออยู่ข้างกายแล้วมันฟุ้งฟิง พูดไปยังใช้คำนิ่งที่พูดจริงๆไม่กลอกกิ้งนะควันตา เวลาไม่เคยคอยใครแต่ว่าดวงใจ ยังคอยเธอมันเบลอ รักแท้ แบบว่ารักเธอ แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจอย่าเพิ่ง bye bye หรือเดินไปจากผมหยุดสักนิดอยากคิดถึงผมนะคุณฟังผม ผมก็ขอบเตียงครับขอบตาครับ ขอบคุณครับ ถูกแล้ว
300แม่นะยานานะคะ ขอบคุณค่ะ อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ300ค่ะ สาม อยู่นี่แหละเต้นอยู่นี่แหละ
สักนิดอย่าคิดถึงผม บางคน บอกเพียง
เออ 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 แม่ฉันยังยาวให้แล้วนะคะ แจ้งแล้วนะคะ
ถ้าไม่รักผม ผมก็แค่ก่อนครับเอามาก่อนครับ ลาก่อน
เออ
ถูกแล้ว